สวัสดีครับ อยู่กับช่องเกษตรกรวิชาแพะและช่องชอแพะพาเที่ยวนะครับ เป็นช่องเดียวกันนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ
มาวันนี้พามาดูควาย
อ่าดูควายมั่งดูแพะเบื่อแล้ว
คอกป้าบุญยังกับลุงเล็กนี่คอกเดียวกัน
อ่าอยู่คอกเดียวกัน
อยู่คอกเดียวกัน
แต่ควายคนละสีครับ
ควายคนละสีเนาะ
อ่า
เดียวกันนั่นแหละนน
อ่า
ดำมีเผือกมี
ของ ลุง
ว่า
ของป้าบุญยังก่อนยังไงเนี่ยควายอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ควายดำอ่ะ
ควายดำ
อ่า
อันนี้ควายเผือก
ฮะ
อันนี้ควายดำ
ควายดำ
ใครว่า
เอออันนี้ควายเผือกแล้วควายดำ
ใครก็บอก
อืม
เอาก็บอกอยู่นี่ไง
อืมก็ดูสีที่มันผิดกันเลย
อ่า
อันนู้นควายดำอันนี้ควายเผือก
อันนี้ เข้าตำราไหมลุง
อันนี้ก็ได้อยู่ท้องแล้วจะออกแล้วนะ
ตัวนี้เหรอ
นะ
ท้องจะออกแล้ว
จะออกแล้วดูนมดิ
โอ้เบิ่ง
นมลงแล้ว
เอ้า
ตอนนี้จะได้ลูกสาวลูกชายกันนะ
กี่ปีแล้วเนี่ยลุง
นะ
กี่ปีแล้ว
ก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้ว
ป้าได้จักหุ่นแล้ว
แม่สาว
โอ้แม่สาว
แม่สาวแม่สาว ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรก นี่คือควายพื้นบ้านเขาเนี่ยเนาะ
อืมลูกแรกลูกแรก
วงเขาก็งาม เขาเขาเขาว่าตั้งแต่ตาแต้มติลุง
อ่าตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มอ๋อ
ว่าแก้มแก้มจำเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำใส่แก้มที่ว่าเห็นจ้ำวะ
อ่า
เอ๊แก้มมันขาวๆเนี่ย
อ๋อนั่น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 
แก้มจะมีจุดหน่อยนึง
ตาแต้มแก้มจ้ำ มีสอย มีสอยปะแม่นสอยปะ เขาเอิ้น ทับทับทับพอใดเนี่ยป้า
ควาย ถ้าคอควายมันขันคอฝูงแล้วแบบ
เจ้ พออยู่ฝูงนี่เจ้
อ้าว อ่า
เออ
อ๋อ
เอากูเดียว
มันก็อยู่ด้วยกันน่ะนะ
มันอยู่ด้วยกันมันสิบ่ทองมันนะ
อยู่ด้วยกัน คอกเดียวกัน
ลุง
บ่ทองมันนักกันว่ะ
ว่า
ลุงของลุงอ่ะยังไงเนี่ย
ของผมก็ควายเผือก
อ๋อนี่
ควายเผือกออกลูกดำ
ควายเผือกออกลูกดำ
อ่าทองคำอยู่ในคอก
อ๋อ
อ่ะ
โอ้งาม
แต่งตัวหนึ่งด้วยลูก
ยังยังไม่อดนม
โอ้ยว่าพ่อก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันอยู่
ลุงกี่ปีแล้วลุง
เราให้อด ผมเลี้ยงมาปีกว่าๆครับเพิ่งจะเลี้ยง
ไม่ควายเนี่ย อ๋อ
เพิ่งจะได้ลูกคอกไอ้ตัวเดียว
แม่สาวทุกตัวเหรอ
แม่สาวเอออีนี่อีนี่น่าจะสอง
ทีเนี่ย
อีนี่น่าจะสองตัวสามตัวหรือมั้งตัวนู้นแม่แรกไอ้ลูกแรก
อ๋อ
เอ๊ะลุงไม่เอาหัวหรอกตักที่มันไปฝั่งไปข้างโน้น โน่น
อ๋อไม่ได้ตักเลยสิ
ให้มันแบบนี้เลย
เยอะ
ให้แล้ว
โอ้ย แขวผักเลย
โอ้เบิ่งดาก งามวะนี่ลุง
นะ
ลุงอธิบายให้ฟังหน่อย
ตัวนี้ ตัวนี้ลูกของตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยลูก
ตัวนี้
ลูกตัวนี้
ลูกแม่นั้น
อ่าแม่โน้นแม่นี้
เออ
อันนี้ซื้อติดมา
อ๋อ
ติดท้องไอ้ติดแม่มาอันนู้นซื้อท้องมาอันนู้นมันมาออกที่กับเรา
ซื้อท้องมา ตัวตัวนู้นลูกตัวนี้
อ่าตัวนู้นลูกตัวนี้
อ๋อ โอ้สวยว่ะลุง
ลุงสั่งข้าวโพดเขาหรือยัง
สั่งแล้วสองวัน สองวันเขามาครับ
ลุง ผมเอาแพะแลกเอาไหม
นะ
แพะแลก
ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วแลกมาตวงแล้วโห เราคิดผิด
<laughs> นะ
เราคิดผิดเลยดิเราต้องมาหาอันนี้ให้กินนะดิ
อืม
ต้องมาหาหญ้าให้กินนะดิ เนี่ยผมยังปรึกษากับลุงทีอยู่ว่าเขาจะเอาเผือกหรือเปล่า
ใคร
ลุงทีเนี่ย ผมจะ เอาเผือกมาเดี๋ยวให้ออกลูกก่อน
อืม
แต่นี้ของของทีเขาน่าจะออกก่อนผม ตอนนี้ว่าของทีเขาดำผมเผือกผมอยากได้พ่อเผือก
เอาเอา อ๋อ
ตอนนี้พ่อเผือกของหลานมันมีผมจะไปขยิมมา
ครับ
ตอนนี้ว่าถ้าถ้าลุงทีเขาไม่เอามันก็ไม่ได้มันจะเป็นคนละสี
โอ้อ้วนดีว่ะ
อ้วนครับ <coughs> คุณก็อยู่กับเขาอ่ะ
ลุงกี่เดือนแล้วเนี่ยลูกมันเนี่ย
ลูกมันเหรอหกเจ็ดเดือนน่าจะได้แล้ว
ตัวนี้กับตัวนู้น
แต่มันยังกินนมอยู่อ่ะ
มันยังกินนมอยู่ใช่ไหม
กินอยู่
อืม
มันก็ยังกินอยู่สองตัวน่ะเพราะแม่มัน
ยานมเท่าไหร่ลุง
อ๋อยานมเหรอ
ยานมกี่เดือนเนี่ย
ยานมก็จริงๆแล้วหก <coughs> เจ็ด หกเจ็ดเดือนก็หย่าได้แล้ว
อ๋อครับ
อันนี้เราไม่ได้นั่นครับลูกมันยังไอ้น้องมันยังไม่ออกเราเราก็ว่าให้มันกินไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะเลิกมันเองเนี่ย
อ่าว่าไงครับ
มันจะรู้มีน้ำบ่
กี่เดือนถึงถึงจะสนสะพายได้
จริงๆแล้วตอนตอนนี้ก็สนได้
อืม
แต่นี้ว่ามันยังเล็กอยู่ก็อยากให้มันโตอีกหน่อย
งามบ่
ครับเขาบอกว่าแกนอย่าไปเชื่อใครไม่แกนหรอก
อะไรกัน
เขาบอกว่าสนแต่เล็กๆเนี่ยมันจะแกน
อ๋อ
ตอนนี้ผมเห็นแล้วญาติกันเขาสนตั้งแต่ตอนกินนมเนี่ย
อืม
แล้วมันจะเชื่องแล้วก็จะผูกง่าย
ครับ
มันจะไม่ค่อยเปรียว
ถ้าถ้า
ลุงจะเอาพ่อเผือกมาเหรอ
พ่อของหลาน ว่าเดี๋ยวให้ออกลูกก่อน แต่ของ <coughs> ของทีเขาจะออกก่อนผม มองดูตอนนี้พระองค์ทีจะเอาผมก็ถ้าจะเอาให้คุยมาด้วยไม่ได้แล้วจุดผิดกัน
ตีนพอได้นะครับ อ๋อลูกลุงลูกตัวนั้นเป็นแผลป่ะ
ไปหา
ตัวนุ่น
ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้อขามันน่ะ
อ๋อมันคงจะไปควรอะไรนะ
อ๋อขาขา
มันวิ่งไอ้พวกนี้มันมันแช่น้ำทั้งวันนะขาไม่ค่อยดีแล้วแต่ได้ว่าผมฉีดยาปากเท้าเปื่อยหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่ฉีดหน้านี้อันตราย
อืม
เพราะมันอยู่กับน้ำ
ป้าของของป้ากับตัวเมียสาวเนี่ย
ต้องฉีด แม่สาว เขายังไม่เคยมีลูกเลย
โอ้โหของเขาอะงามอ่ะ
ของผมก็มีมีแม่เนี้ยน่าจะ น่าจะสองหรือสามตัวเนี่ย
อืม
แต่ตัวนู้นแม่แรกลูกแรกเลย
ถ้ามีใครสนใจเนี่ยเปิดเท่าไหร่ลุงเนี่ย
จ้ะ
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อยังไม่เปิดมันยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่ใช่ไหม
เปิดเอ็ดเปิดทั้งได้เยอะๆหน่อย
เนอะ
อ้าว ยังเล็กอยู่ยังกินนมอยู่เลย
อืม
อะ <laughs> ไอ้นุชมันให้หาให้มันสองตัวเนี่ยผมไม่รู้จะหาที่ไหนเลย ควายเพื่อบาท อย่างน้อยก็ต้องสองหมื่นเทิน ตลาดนัดเราไปเลือกเอาได้เลย แต่หมื่นกว่าบาทไม่มีมีแต่เล็กจัด บอกเล็กจัดอย่าไปเอามาเลย เอามาก็ประมาณระดับสองหมื่นสองหมื่นกว่านั่นน่ะน่าเลี้ยง มีทุกรุ่น
เท่าเนี้ยเท่าสองตัวเนี่ย